เดี๋ยวจะให้เบิ้งว่าเสือน้องไห้พี่น้องสดสดใหม่ๆรับรองว่าพี่น้องครับ
อืม
คน
ครับ สวยอาจารย์สวยมากเลยครับ ดิ้นดุดๆๆมือสั่นหน่อยจน <laughs> หิวครับ
ไม่สั่นไม่สั่นหิวหิวหิว นะ
อืมโอ้
พี่น้อง
โอ้ย
โอ้มัก
โอ้เนื้อสวยๆครับพี่น้อง
อันนี้ อันนี้เนื้อไอ้ขาล่างครับ แล้วก็
อืม
ไข่หลังพร้อม
ของปวดของอาจารย์ได้เลยครับเป็นปะ
พี่น้อง ครับแมนครับ
ให้หลังเพิ่น
อืม
ผมก็มักอยู่เลยครับ อาจารย์ โอ
แซ่บอยู่
โอเคครับ ผมขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์ป้าเฮาบัดนี้ได้ รับประทานข้าวเด้อพี่น้องบัดนี้เฮา
แซ่บๆครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะครับเนาะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ามื้อนี้ นะครับ บ่าวแดกมาเยี่ยมมายามบ่าวเพชรนะครับดีใจหลาย
ครับผม สวัสดีเป็นทางการเนอะอาจารย์ครับโอ้ดีใจครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุยต่ออาจารย์เฮา
บ่าวแดกความเด้อสวัสดีพี่น้องทั้งช่องบ่าวแดกความครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีคือกันครับ
ครับ
ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาได้มาหาอาจารย์อาจารย์ครับเพิ่นเป็นอาจารย์นำล่ะครับ
ครับ
อ่าบ่าวเพชรข้อสะพานเนาะ
ครับผม
ดีใจหลายครับเพิ่นต้อนรับอย่างดีครับพี่น้องเพิ่นต้อนรับเบิ่งนะครับว่ามันเครื่องตูดบ่ครับอาจารย์นี่ เพิ่นจัดมาครับ
นี่อย่างนี้ โอ้บ่เคยกินใส่บ่เคยกินใส่ก็เลยหา
มีอย่างครับ ใส่ครับใส่แต่ว่ามันมันเป็นใส่นี่เด้ออาจารย์ที่ผมกินมันเป็นอันนี้ใส่ไงแต่ว่าก็สิมากินให้เพิ่นเบิ่ง
เออ โอ้ครับ ครับ
จะคำต้องคำมีทุกอย่างทุกแนวอันนี้โอ้ของดีครับพี่น้อง
ครับ
ของดีของอาจารย์เพิ่นครับนี่เพิ่นผมไข่หลังเด้อพี่น้องเด้อตับ
ไข่หลัง ครับ
เสือพี่น้องเสือเห็นบ่พี่น้องเสืองามงามพี่น้อง
เสือตัวไง
กับเนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนอาจารย์เราจัดมาเต็มที่ได้เต็มเบลเลยอาจารย์
สดสด
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้ครับ ครับนี่ยังอีกโอ้โอ้ของดีของดีอาจารย์
พี่น้อง
คนนั้น
อันนี้เป็นเขาบอกว่าอันยังก็
อืม
เสริม
ตัวเดียวอันเดียว
เสมอสมรรถภาพเนาะไข่หำ
มันมันเสริมคือมันเหตุให้เขาเสีย <laughs> เอาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
โอ้ผมหวัดดี เอฟ ซี ไปเนาะสวัสดีเป็นนั่นเด้อครับพี่น้องเด้อพี่น้องบ่าวแดก มาเมื่อนี้มาใส่เพิ่นอาศัยอันบารมีเพิ่นเนาะ
เวลาอาศัยกันนั่นแหละพี่น้องอยู่น้ำกัน
ครับมาอาจารย์จัดเลยครับ
อ่ะ ให้บ่าวแดกมอบเอาเลย
อาจารย์ ให้ให้ผมบอกครับ
แมน
โอ้ให้ผมเปิดไปที่แล้วนี่อืม
ให้บ่าวแดก เออที่ที่จัดเลย
ผมผมก็
เอาอันไหนก่อน
ตับเลยพี่น้องเอาตับนี่
เนาะ
เอาพี่น้องบ่าวบ่าวเพชรเพิ่นกับผมเห็นเพิ่นกินคำใหญ่กันนี่พี่น้องเด้อ ต้องจัดคำ
ใส่คำใหญ่ๆเลย
อื
อ้าโถพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง นี่
คุณนะอ้าโถ
ครับอืม โอ้น้ำลายแตกอาจารย์
สดๆใหม่ๆ
อันนี้เอาไปสักก้อนเนาะอาจารย์เนาะซ้ำนี้ก่อนมันหลายอย่างหลายเนี่ยพี่น้องสิกินเบิดทุกอย่างให้พี่น้องเบิ่ง
อ่าให้ อะไรนะ
อาจารย์ว่าเอาเอาเบิดทุกอย่างเลยเพิ่นว่า
เอาที่เอาเอาย่างละหน่อยก่อนเนาะ
เฮียบ่นอนี่เนาะรุ่นบ่ทั้งนั้นเนาะเฮียบ่นอเอาผมนี่ จัดนี่ให้อาจารย์เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
หมักไข่หลัง
อ่าผู้ใดกินนี่มันต้องเอานี่ออกน้ำเด้อพี่น้องเนาะ
แม่
นี่ต้องไอ้ตรงกลางนี่ครับนี่นี่
ไข่
เอาผมมือสี่นี่นี่ครับนี่มันเป็นไข่มัน
ครับ
เขาต้องกินอันนี้ครับ เอาอย่างละน้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
โอ้ยผมก็อยากเลยพี่น้อง
สมเขียวแล้ว
ต้มเขียว เอานี่เอาตัวตรงนี้ไข่ห้องต้องออก
ครับผมแม่น
เนี่ยพี่น้อง
แม่น
ครับยังไงเลยครับ กินครับอาจารย์ต้องจัดเต็มด้วยพี่น้องเด้อ
ว้าตั้งแต่หั่นนี่ก็บ่แห้งเนาะคันบ่ได้ออกคลิปนี่หั่นไปพร้อมกินไปพร้อมเลยแม่นบ่
อืม แม่นบ่ครับ
ว่า
เอาเลยบ่สนะกินไปน้ำพร้อมไปน้ำเลยบ่โอ้คือบังเจ้าเนาะนี่เฮาแม่
อืมเดี๋ยวเอาหั่นนี่นี่แนวแซ่บๆนี่กันแม่ให้บ่าวแดกก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว เมียนเมียนเมียน
นี่เสือฮ้องไห้นี่
อุ้ยคลิปนี้อาจสิโดนจังหน่อยนะพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยบ่ได้หั่นให้นั่นโอ้ยเพิ่นเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่มันมัน
เสือมาเป็นตัว
ตัวนี้มันเสียบนี่มองนี่เด้อครับพี่น้องนี่มองนี่มันเสียบนี่
มองไขมันแข็งๆนี่แหละ
ครับ นี่ผมมักตรงนี้ตัวอาจารย์
โอ
อื้ ม โอ้โห อือหือ
ยำได้บ่เนาะว่าเผ็ดเนี่ย
อืม
คือเป็นตะแข็งแท้
อือหือโอ้
มา
ขออนุญาตครับเอาลงอาจารย์บัดนี้เฮา
ลงมา
ป้าตัว
ลงไปข้างๆก่อน
นี่แหละผมมักตรงนี้ละนี่
ครับ
โอ้ย
บ่ได้เขียวดีพี่น้อง
อืมพี่น้อง
นี่นะ
มีแต่จากกับเข้าเขาเนาะย่างดี คมกริบพี่น้องเพิ่น
แม่นอยู่ ฝน ฝนมาได้อายบ่าวแดงย้านบ่เข้า
อือหือ อันนี้ต่อปฏิอาจารย์ใส่ของผมก่อนครับนี่ผมก็มันไม่เป็นใส่ที่ผมกินนะครับอันนี้มันเป็นใส่ไง
อ๋อมา แม่นบ่ เออ
แต่ว่าผมก็จะกินให้ เอฟ ซี เบิ่งเพราะว่าผมสายใส่เนาะ
กินได้อยู่บ่น่ะ
โอ้ กินได้ครับกินได้
สิบ่หยาบปานนั้นวะ
ลึดเลย กลืนเลยพี่น้องโอ้น้ำลายแตก
เตะเข้าโกปั๊บโลดบ่
อื
<laughs> หรือ
ม
แต่ว่าส่วนมากคนกินเฮามากินเฮาก็กินได้ทุกส่วนแหล้วเนาะ
ครับครับครับ
ของงัวน่ะ
มีหลายอย่างพี่น้องขั้นแท่หน้ากับมีเด้อพี่โอ้หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจัดมาให้หลายอย่างหลายแนวดีเพิ่นอือ
สามสิบกีบ คันแท้นาสามสิบกีบมีเบิด
ผมว่าอุ้ยโทษครับเกือบขวมตัวนี้น้ำยาเอาอันนี้เอาเอาลงก่อนอาจารย์ผมขอว่า
ย้านความอะ
มันสิบ่ได้กินก่อนครับ
ความนี่มันบ่ความธรรมดาได้เทใส่คนพร้อมเด้อพี่น้อง
ครับ อืม อันนี้เฮ็ดตัวใหญ่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อยาบ
อือลือ
ครับ
เตะเข้าโก
โอ้น้ำยาล้างบางทีผมมีบ่อาจารย์
มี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 
มีบ่ครับ
มีมีจัดไป
โอ้น้ำยาก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
น้ำยา โอ้
เมื่อคืนนี่ก็ล้างจน ไฟดับ
ล้างล้างอยู่ไฟดับบ่ครับ
ไฟดับ ไฟดับก็เลย
โอ้เห็นบ่เนาะพี่น้องมันงามงามเพิ่นซื้อมา อืม
บุกง่ายๆนะ
อาจารย์บอกก่อนบ่ครับ
บ่นี่คนผมมีอยู่เดี๋ยวสิตำแก้วกินเนาะ
โอเคโอเคโอเค
เอาบุกง่ายๆเนาะ
โอ้ตั้งอยากกินตั้งนั้นเอามาขออนุญาตบาดคำด้วยพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์ที่จัดมาให้เต็ม
นี่ จัดเต็มคาราเบล น้ำบ่ บ่ต้อง
บ่ต้องครับ
เห็นบ่าวแดก
สารคามครับ
สข้ามน้ำบ่ต้อง เดี๋ยวท้องเสีย
เดี๋ยวท้องเสีย อันนี้เขาจะกินในเบิ้งเบิ้งเนาะนี่อันนี้คืออ่าตัวเดียวอันเดียวเด้อมักอันนี้ก็เอิ้นนะครับมัก
ไข่หำไข่หำงัว
บ่ได้บ่อาจารย์
ไหน
เอาเลยเนาะ
เอารถปาดเลย
ปาดอย่างนี้เลยครับพี่น้อง
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นสีเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แบบ สด
นี่สดๆอยู่เป็นสีครับมันจะเป็นสีข้างในนะครับนี่ เนี่ย
ปาดมีสุยาง
โอ้ยผมว่ากินถั่วห่ออาจารย์ผมว่าผมอยากแล้วครับ
ตรวจครับ
มามาเป็นพี่น้องผมอยากแล้วครับ โอ้ยเอาขออนุญาตบ้างเลยครับครับ
เอาแน่นี่ แต่เราค่อยหั่นไปเรื่อยกินไปเรื่อยๆ
อือหือ แก้วเพิ่นเฮ็ดแหละครับอาจารย์มันเฮ็ดเอง
เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มามาบัดนี้มา
บ่รู้ว่าสิพอบ่ มา
เมียน
จวดเลย
ขออนุญาตเอาบักแคบผำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะกินบักแคบผำก่อนครับ ใส่ ใส่ผมนี่แหละครับมันจะลองเบิ่งกันมันจะเข้ากันบ่เข้ากันอยู่แล้วล่ะคนมันมักกินหยังกระแซ่บ
เอาเพชรเจียวตับก่อนเด้อ
อืม ขออนุญาตไปก่อนได้อาจารย์
ครับผมจวดจวด พี่น้องคำใหญ่ๆ
อืม
ไข่ลางกับตับมาเบ็ดเน้นของอ่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆไปเลย
อืม ผมมักกันนี่พี่น้องใส่ ใส่ซอนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เพราะว่าใส่มือก็สิบ่นั่นดอกครับมันมันบ่ได้เต็มปากเต็มคำเนาะ อืม
เติมน้ำปลาอีกว่า เจ้าค่ะเจ้าผมเติมน้ำปลา
เอาน้ำปลาอืม จับ อาจารย์เพิ่นบ่น้ำปลาเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นจางเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้อง
ข้าจะบอกกันเลยบ่ได้ซิมเจ้าเพีย
โอ้ใส่ไหมครับเสียบตัวละ กึดดีเดี๋ยวเอาใส่อีกก่อนพี่น้อง ใส่ก่อนพี่น้องมักใส่ อืม กินไปน้ำเติมไปน้ำพี่น้องคุยกันไปน้ำ ได้อรรถรสด้วยอาจารย์เนาะ
ครับ
ดีใจแห้งครับพี่น้อง ได้มาหาอาจารย์ บ่าวเพชรข้อสะพานครับเพิ่นเอิ้นอาจารย์ตัวครับผมจะสิว่าจังไดเอิ้นเพิ่นอาจารย์เนาะครับ
เอาเพชรก็ได้
อืม อืม
โอ้ ลองมึงเลยบัดแดกเดี๋ยวผมจะลองอันนี้ เสือห้องไห้
ลองไข่หลังกับเพิ่นก่อนพี่น้อง ตับกับไข่หลังโอ้แต่ว่าตับ แต่นี่ก็เต็มซ้อนแล้วแม่พี่น้อง ป้าตัวมันจะบ่นั่นบ่พี่น้องบ่เนี่ยมันจะบ่ล้นปากล้นคำมันจะบ่ว่าบ่ มันไงบ่เนาะพี่น้องเอาแต่ละคำเอา บ่สิว่าพาเฮากินกัน เก็ดพะโล้พะงานแท้เนาะอาจารย์เนาะ เฮ็ดคักตาสวดตาตี้ไปแล้วบัดนี้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
เนื้อผัก พี่น้องผักกลับก็มีเลยแต่ว่าเอาขึ้นโชว์บ่ได้ มันเต็มหลายเนาะ
เวทีเฮาน้อยโพด
ครับ
เอาว่าง ไว้ผิดเลยอาจารย์ ครับ
เออแค่คอม
ว่ามีผักอยู่บอกว่าว่าว่ามีผักกับรู้แล้ว
กระเทียม
เอาบัดนี้ไข่หลังพี่น้องไข่หลังบัดนี้เมื่อกี้ตับแล้ว โอ้มีหลายอย่างหลายแนวอยู่เนื้อมันได้หั่นเด้อาจารย์ยังเนื้อเด้ ยังเนื้อเด้ครับชิ้นหนึ่งพุ่นน่ะ
เนื้อขาลัง
อืมเสียบอาจารย์เติมน้ำอันนั้นเข้าไปแล้ว ลุงบ่บ่บ่ครับบ่บ่เติมน้ำนั่นเข้าไปแล้ว
เอาอยู่ปะ กินเนื้อมันต้อง นี่เนาะต้องเติมน้ำยา
เสียบเด้พี่เอ่ออาจารย์บ่าวเพชรไอ้ไข่หลังแม่เพิ่นเสียบเด้พี่น้องเด้อ
ครับ
มันจิ นุ่มๆกึดๆ
บางบางบางคนก็บ่มักเนาะแล้วก็
บางคนเขาว่ามาครับมันของเสียบมันอยู่กับผู้มัก
ครับแล้ว ครับแม่นครับ
อย่างผมก็มักกินใส่บางคนเขาก็ว่าโอ้ยกินได้ยังไงมันเสียบเด้พี่น้องเด้อ
แม่น แล้วบ่าวเพชรก็สิลองเบิ่งนะใส่นะใส่ละ
บ่เดียว
เบิดแล้วอะ นี่
บ่
อันนี้อันนี้หยังก็
บักไข่ผำ
บักไข่ผำ บ่าวแดกว่าย้านติดบ่าวเพชรก็บอกว่าไข่หำไข่หำแล้วว่าช่องบ่าวเพชรคือบ่ติดเหลือง ติดเหลือง มึงบอกบ่ได้อีกบ่อันนี้ก็ได้
<laughs> จาก
บ่าวแดกก็ยัง
ตัวนี้พะวงอยู่ครับตอนนี้ โอ้ร่องนี่ร่องอาจารย์ใส่นี่นี่นี่ นี่รอบบ้าวจัดให้แล้วครับนี่นี่ร่องเบิ้งครับร่องเบิ้ง ปัจจุบันเออแม่นความ เบาอีหลีล่ะจะว่าเด้ นี่นี่อาจารย์เออเออ
นะ
เบิ้งมาร่องเบิ้งร่องเบิ้งใส่เนี่ย
ใส่
ครับ
พี่น้อง
ใส่พี่น้องใส่ ลองเบิ้งปัจจุบันเออแม่นความเพิ่นตัวนี้จะว่าเด้
อืม อืม
ผมจะ นำเด้อนี่ใส่พี่น้องอุ้ย บ่ขาดดอกอาจารย์กึดเลย
อือหือ
กึดเลย
โอเคพี่น้อง
ยำเลยบ่ขาดดอกแต่ว่าเฮาเอารสชาติมันสิ ว่าจะอธิบายไงเนาะ
อืม กินดีกันเนาะกินใส่ก็ได้เนาะ อืม เป็นยำบ่ขายหรอกเสียเขาโครส
ผมยำรสชาตินะผมเกินนะผม
ยำเอารสชาติแล้วก็กลืนเลยไม่นั่นหรอก
มันแซ่บครับมันแซ่บมันกึดกัดมัน โอ้แซ่บเดี๋ยวนี้แซ่บๆโอ้นี่ลืมอันนี้ตัวนี้ อันนี้ก็ย่างได้พี่น้องเด้ออันนี้ก็มีได้พี่น้องเด้อบ่ได้งัดออกมาครับมันหลายอย่างเพิ่นซื้อมาเครื่องตู้พี่น้องผมว่าเอามาเนี่ยพอได้กินพอได้อยากเด้อครับเพิ่นเดี๋ยว
สามสิบขีด จัดให้
เดี๋ยวจัดให้เพิ่นว่าเอามาจนตะลึงครับ
จัดให้นะดีใจที่บ่าวแดงมายามบ่าวเพชรนะครับเนาะพี่น้องเอานี่นะขออนุญาตมือจากบาทเด้อพี่น้องนะ
อืม อืม อืมแม่น
หั่นไปกับใส่กับผัก
ผมว่าคือกันน่ะหอมไหมงามคักแต่เท่าล่ะใครหลังเพิ่นอยู่ไสล่ะ
บ่าวแดงเคยกินผักข้าวปะผักข้าว
บ่เคยครับผักข่าผัก
ผักข้าวข้าวตอง
บ่บ่ครับบ่เคยเกิดเกิดมากับหัวก็ได้ยินผักข้าวนี่
ไปภูข้าวภาษากลางเพิ่นเจ้าลองมึงบ่กะว่าจ้าเด้มันจะกินข้าวคือปลาคันบ่คันคือบ่เคยกินกินบ่ได้เลย
อันประเภทเบ้าแดกนี่มันต้องจัดครับ
เอาลองเบิ่ง
ตัวผมเนี่ยบ่ได้เด้ต้องบ่ให้ตัวเด้พี่น้องเด้อมาผมจัดให้จัดให้
ใบภูข้าวเด้อพี่น้อง
มันสิซ้ำใดมันคือข้าวซ้ำหยังบ่นี่เนี่ยอืมนี่บ่
แม่นกินกับก้อยทั้งทั้งอี
เดี๋ยว
ร้านค้าส่วนมากนี่สิมีมีพวกนี้นะครับใบภูข้าวนะแล้วก็สิมีนี่ใบบักตูมเป็นไดพี่น้องแฮ่งอยากเห็นต้นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อข้าวบ่
ข้าวเดียวเบิดมันก็ผักเฮาดีๆนี่แหละซั่นนะครับมันบ่ข้าวดอก
บ่ผู้ลางคนว่ามันกินข้าวขนาดใด
อืม
รสชาติมันสิออกฝาดๆส้มๆอ่าแต่ว่าหากกินมันนี่สิออกกินข้าวๆแหน่เด้อพี่น้องกินน่ะ
ใช่ครับ บ่บ่ผมในในความคิดผมว่ามันหอม
มันบ่ อืมแต่ละคนเนาะ
ผมว่ามันหอมเด้
มักไผมักเฮาเนาะคือว่านั่นล่ะ
หอมก็ยังพักนี่ผู้ใดบางคนบ่มักเขาก็ว่ามันขิว
แม่นครับ
แต่ว่าผมว่ามันหอม
อ่า
มันหอมส่งเปรี้ยวๆอืมผักไอ้เขาเอิ้นผักหยังอาจารย์
ใบบักตูมครับบ้านผมเอิ้นนะ
บางคนเขาเอิ้นบ้านผมเขาเอิ้นหยังบักสะเดามาเล
โอ้ทั้งบ้านเราเพชรเอิ้นใบบักตูมใบบ่เป็นบักตูมมาที่ไอ้กินหมากมันเลยพี่น้อง
ห่อบ่อาจารย์ห่อบ่ครับแต่ว่าผมกินน้ำเลยข้าเขียวมันน้ำนั่นอันนี้ผมเลยบ่ค่อยมัก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่คนจัดนี่ของผมก่อนเนาะออกตัวไปก่อนนะครับว่าบ่เบิดอยู่ในนี่พี่น้อง
แล้วก็เบิด
คือบ่กินไปเบิดเนี่ยท่านพี่น้องเอ้ยมันมันหาโลนบ่จ้ะคือหกคือพุ่นล่ะครับโอ้หลายอืม
เอาไป
เนื้อตอนนี้มันใส่เนาะ
เนื้อป่ะ
อืม
อืมนี่เนื้อขาล่างครับสดๆมาไหม
มันสิหั่นให้อาจารย์ก่อนหั่นข้างนอกนี่แหละเนาะ
กินสู้ย่างพี่น้อง
อืม
ใส่หลายๆอันมันสิแซ่บมันสินัวใส่กัน
พี่น้องขออนุญาตหั่นอีกก่อน ปาดเนื้องามคักซะ อื้อหือมึงแรงพี่น้องโอ้ยขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อครับเด้อมึงเนี่ย เนื้อแม่พี่น้องมึงเนี่ย โอ้ย อืม ก็จะนุ่มจะนุ่มเนาะ
ครับ
เดี๋ยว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  ต้องลอง ต้องลองครับต้องลอง อ้าวมันอาจารย์อยู่ทั้งพี่เลยครับ อาจารย์นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมนำก่อน
บ่ยากหรอกผมน่ะ
อืม
บ่แม่นเขยใหม่เด้อ ยื้อใส่รถ นี่ เราเฮ็ดเจียว
อืม
มักไข่หำนี่เขาทายเด้อพี่น้องตับกับมักไข่หำ
อืม
เป็นไงครับ เนื้อไหม
ละมุนลิ้น จักสิว่าคำไหน โอ้กับตับกับใส่เหมือนกันนะ ใส่นี่ก็แซ่บด้วยอาจารย์สรุปว่า
อืม
มันมันมันนุ่มดี
บ่เพชรโทรไปสั่งร้านค้าประจำบ่เพชรล่ะ เพิ่นนึกว่าเข้าใจว่านี่เดี๋ยวไม่ให้ย่างมา บ่เพชรลืมบอก
ใส่ ใส่งัวแม่นบ่ครับ
นะ
ใส่งัวได้พี่น้องบ่แม่นใส่หมูใส่นั่นเด้พี่น้องเด้อ ใส่งัว
ทั้งบ้านบ่เพชรนี่ บ่แดก
ครับ
สิบ่มีเขียงหมู ส่วนมากสิมีแต่เขียงงัว
โอ
ขายงัวครับ
้
หมูนี่ส่วนมากสิกิน หมูตลาดหมูไอ้ที่
ได้เปรียบผมสิแหละครับบ้านผมมีแต่เขียงหมู ผมมีเขียงงัวทั้งบ้านเบาแดกเด้อพี่น้องเด้อตัวจะได้งัวแต่ตัวไปข้ามจังหวัดเด้อพี่น้องเด้อผมบอกตรงเลย
ไปทันก็ได้ทัน
ครับ
ไปทันก็ทันบ่ทันก็บ่
อันที่ผมเฮ็ดคลิปทุกเที่ยนี่มีแต่เหลือเรียกเขาเด้อพี่น้องเด้อบอกเลยบอกบ่ได้จังซี่จังเที่ยดอกกันได้จังซี่โอ้
นี่บ่เพชรโทรสั่งเลยเนี่ยอยากได้หยังอยากได้แบบใด
สุดยอดนะครับอาจสิโดนเด้อมื้อนี้คลิปนี้
ครับ
เป็นหยังบ่อาจารย์โดน อืม
เขากินไปคุยไปนะครับ เบิ่ง พี่น้องส่วนมากแล้วพี่น้องไปซื้อเนี่ยมันบ่
ได้
ตับเนี่ย
นิดเดียวของผมได้นิดเดียว
ครับ
ย่างหลายได้นิดเดียว
อันนี้นะ
เอาอีกบ่อาจารย์มาผมหั่นให้หั่นอีกบ่
บ่เพชรเดี๋ยวเอานี่ก็ได้นะ
โอ้ครับ
บ่เพชรเนี่ย
เอานี่เล่าก่อนครับให้อาจารย์ก่อน
ตั้งเอาน้ำไหนก็ได้นะครับ
ของแท้เพิ่นเนาะครับ อืม ไข่หลังแซ่บแซ่บทุกอย่างเอาง่ายๆครับเรียกสิว่าจังไดเนาะมันแซ่บทุกอย่าง อืมอืมอืม
สายเนื้อนี่ สิรู้ทันทีว่าอันใดแซ่บเนาะเรากินกินน่ะ
ครับครับ
จริงๆนี่บ่าวเพชรคือกันกับกับบ่าวแดกคือกันเดะ บ่กินได้อันสุกเนาะกินยากโอ้
บกครับ มันเหนียว
อืม
ถือไฟแหละผมเครียดรถตัวขั้นไปถือไฟถือน้ำห้อนอย่างผมบอกน้ำเลยโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าผมบอกสิเลยเครียดให้กันเลยเหรอครับ
ปกติแล้ว
บ่เอาบ่ผ่าน
แต่ซื้อมาก็ยังอั่น บ่ให้ถูกแดดพี่น้องเอาใส่ในเก๊ะไว้พู้นเดะเปิดแอร์ใส่ย้านมัน
จ้า เนี่ยครับ
เสื่อมคุณภาพ
ของดีเนาะต้องนั่นด้วย
ครับ
โอ้เนื้อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องมึงนะ
บ่แดกอันนี้บ่
บ่บ่กล้าครับมันค่ายมันติดอันฟันผมเลย
อา
เวลาเขาเกิน
อืมยังเหลืออยู่
นั่นน่ะมันเฮ็ดให้ผมสิ
อืออื้อลึกอื้อลึก
มรณภาพเทียสองเทียครับ
คือกันตัวนี้ ข้อยก็เป็นคือกัน อื้อๆๆๆๆ นอกคาคลิปซะเนาะว่าคิดอยู่ในใจผมก็ได้
อืม
แต่ผู้ลางคนกินนี่ก็ ดีเดะดังแก๊บครับครับครับนี่ ครับ
อืม พี่น้องเอ้ยมีหยังมองได้อีกห้อง
เหลือหยังอีก
อืมผมพังก็เด้ออาจารย์เด้อ
เอาอีกบ่วะ
ผม ผมพังก็เด้อน้ำยา
น้ำยาพ่อหนวด
เพราะว่าผมจะขับรถต่ออยู่พี่น้องเด้อเพชรคลิปแล้วผมก็สิขออนุญาตเบา เพชรข้อสะพานไปไปพาลูกพาหลานพาลูกพาเมียไป ไปเดินอ่าเบิ่งได้ต่างต่างต่างมาเที่ยวแหละพี่น้องเพิ่นมาหาเพิ่นน่ะ
เที่ยว
บ้านเพิ่นงามงามพี่น้องทิวทัศน์บ้านบ้านเบาเพชรข้อสะพานเนี่ยอยู่ในเทือกเขา
ครับ
ให้มันหลานสาวจนว่าตาเหมือนเหมือนเกาหลีเลยว่าซั่น เพราะบัตรมันเคยไปเกาหลีเลยลูกหลานก็ได้ <laughs> เบิ่งในซีรีส์คักหลาย
ครับ
โอ้ยยอมยอม
เป็นภูเด้อว่าอยู่ในหลืบภูอยู่ในอันนั่นน่ะพี่น้อง
อืม สวย อืม พอไป
หึ
พอเนาะ
อิ่มแล้วบ่
อิ่ม
ฮะ
อิ่ม
เดี๋ยวเอาให้เบิดนี่อันที่หั่นก่อนเป็นหยัง
นี่บอกได้ครับ
ครับ เออเอาที่เบิดให้มันหั่นนี่ก่อนเป็นหยัง พี่น้องก็สิว่าโอ๊ยเฮ็ดยามใดก็กินบ่เบิดจักเทื่อ ถูกถูกคอมพี่น้องคอมเมนต์บ่เรื่องนี้ บ่าวเพชรก็หลายเทื่ออยู่แต่มันกินบ่เบิดอีหลีพี่น้องเนาะ
บ่สมชื่อว่าซื้อแดกเลยว่าซั่นบ่ผมย่านเพิ่นเปิดเพิ่นนายเฮามันคลิปโดนหลายเพิ่นก็อาจจะว่าโอ้คือนั่นเออ แต่ว่าบ่าวเพชรขอมาผมก็สิจัดให้เบิดล่ะอยู่นี่
เอาให้เบิดกันเดี๋ยวนี้ครับ
ผมบ่ได้นั่นอยู่ดอกพี่น้องผมย่านคลิปเพิ่นโดน ผมยังมัก
เอาล่ะโดนโดนพี่น้องก็ตามเราคือเก่านั่นล่ะ
แม่นบ่ครับโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องก็ให้กำลังใจเราคือเก่า
อื มจัดจัดจัดพี่น้อง แก้วเราเฮ็ดแซ่บๆพี่น้องเด้อ ขมอำลำกันกันนั่นนะครับที่ อาจารย์ครับ
อืม
อ่า ขมอำลำโอ้
ลืมอยู่
จักสิว่าไง ขออนุญาตครับแซ่บเราเฮ็ดแก้วแซ่บครับเพิ่นเฮ็ดมาล่ะจังว่านั่นเพิ่นเฮ็ดแซ่บอาจารย์เพิ่นเฮ็ดแซ่บ อืม
คือแซ่บนี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง สิ่งสำคัญคือต้องใส่ผงชูรสหลายๆ
อืม อืม
แล้ว
โอ้พี่น้อง เสียบครับ เนื้อใหม่ๆมันหวาน
อ่า
มันหวานแล้วมันละมุนลิ้นมันบ่บ่นั่นครับที่อธิบายแน่นอนคนอัน ขาขากินขาขาดิบขาหยังเพิ่นฮู้จักเลยว่าต้องนี่
ครับ
ต้องสด
แต่ว่าจริงๆนี่คันกินจุนี่ต้องข่าโครงนี่แฮ่งสิคักเด้อมาแดก
ครับ
ข่าโครงนี่สุดๆครับข่าโครง
อืม โอ้พี่น้อง เสียบผักเสียบเนี่ย ขออนุญาตใส่มือน้ำเด้อจัน
ว่าสิให้บ่าวแดกกินให้เบิดอยู่พี่น้อง
โอ้โห บ่เป็นคนนะครับนั่น ก็สิเอิ้นว่าหยังก็บ่รู้เด้อบัดนี้
ปอบ ปอบไปบ่ ออกได้บ่
อืม
ว่าสินั่งคุยกันเรื่อง มื้อคืนนี่เฮาไลฟ์สดก็ยังติดเหลืองบ่น่ะ ผมก็งงคือกันว่าคือติดเหลืองคันแม่นช่องผมก็สิบ่ติดเด้อคันไลฟ์สดลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวสิ พากันปรึกษากันเนาะหลังจากลาพี่น้องไปน่ะก็นั่งคุยหน่อย แล้วก็ช่วยวิธีแก้กัน ครับบ่มีไผเก่งหรอกพี่น้อง <laughs> มือใหม่ทั้งเบิดน่ะสองคนก็ได้
อืมคำกินเนี่ยกรอบกรุบดีดี เขาเขาเอิ้นปอบอาจารย์ของผมว่าเนี่ยเขาเอิ้นยักษ์แล้วเนี่ย
โอ้ถูกต้อง
เพราะว่ามันหลายปานนี้กินเบิ่งโอ้โหมันบ่แม่นแต่ว่ามันมันโอ้ยักษ์แล้วเขาจะว่ายักษ์พุ่นน่ะบ่ได้ว่าพุ่นแนวอื่น ยักษ์สองตนนั่นอีกแล้วเอ้ยเนาะ อืม
โอ้โฮ หมากชมพู่ครับ
โอ้หมากชมพูมันบ้านเพิ่นครับ บ้านเพิ่นน่าอยู่ดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศธรรมชาติ อืม
ร่มรื่น อืม
อื้อหือ
หือ
อืม
ย้านคลิปโดนเนาะ
ครับ เบิดหม่องที่เฮาหั่นไว้ได้พี่น้องเด้ออันมื้อนี้กินบ่เบิดได้พี่น้องเด้อก็อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าเพิ่นซื้อมามันจักโลอาจารย์บอกฟังดูนี่ สิบโลบ่
บ่ยบ่ฮอดบ่ฮอดมันเบ็ดเสร็จทั้งหมดนี่ สองพัน บาทพี่น้อง สองโลละสามร้อยประมาณ สองพัน นะครับไปที่
อืม ครับ
ประเภทไปซื้อมาว่าจัดให้เต็มๆจริงๆนี่ถ้าบ่าวแดกบ่ฟ้าวเนี่ย สิมีอีกคลิปหนึ่งสิ
ครับ
หาผ้ายาง มันสิมีไอ้ตัวเดียวอันเดียวพร้อมเด้อ
จ้าครับมีตัวเดียวอันเดียว
ย่างเสือนี่น่ะ
ครับ
นะถ้าถ้าถ้ายังบ่ทันกลับครับ อีกต่ออีกจักคลิปหนึ่ง
ครับแต่ว่าผมต้องต้องอยากอยากกลับครับลูกหลานเพิ่นอยากไปเพิ่นอยากไปเที่ยว
อ่าแบบย่าง โอ้ครับไกลแฮงอีหลีเด้อพี่น้อง เพิ่นเดินทางไกลเดินทาง
ครับเดินทางไกลครับมาวันนี่มาตั้งแต่บ้านผมมาตั้งแต่หนึ่งโมง หนึ่งโมงเช้ามาถึงบ้านอาจารย์เพชรข้อสะพานนี่
ครับ
ห้าโมงแรงพี่น้อง บ้านเพิ่นบ่ไกลหรอกแต่ว่ามันเห็นอยู่ลึก
บ่าวแดกที่กลับเลยบ่หรือ
ผมว่าจะพาลูกหลานไป
เที่ยวก่อน
ไปเที่ยวกันครับ
ครับผม โอเค
ลูกหลานเพิ่นอยากไปเห็นน้ำโขงเด็กน้อยเพิ่นครับว่าอยากเห็นแม่น้ำโขงก็สิพาเพิ่นไปเบิ่ง
เดี๋ยวสิให้บ่าวแดก เฮ็ดคลิป
คลิปนะครับ
เฮ็ดคลิปตอนที่ไปพักยามมื้อแลงอะนะ คลิปต่อจากนี้ไปยามมื้อแลงเลาะริมโขงถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่เด้อเฮ็ดเฮ็ด
ครับครับครับใช่ครับครับผมจะถ่ายทำตามทางไปเลยครับจากจากบ้านอาจารย์เพิ่นนี่แหละ
กินพร้อม
ครับผม
กินเนื้อแล้วจะเอาเสื้อให้ใส่ถุง
ครับ
ให้บ่าวแดกเอาไปกิน
เอาว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยังเพิ่นว่าทางนี้เนี่ยเพิ่นหลายเดี๋ยวผมไปหาตามไล่ทางเอา
แม่นครับแม่นครับหลายโอ้หลายหลาย
อันนี้ไว้อาจารย์ไว้จัดการเฮ็ดหยังว่ากันไปเลยเดี๋ยวเอาสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไป
ครับ
ด้วยคลิปนี้แล้วผมก็จะได้ขออนุญาตอ่า อ่า อ่าจากลาอาจารย์ไปนํครับเพราะว่าผมก็จะพาลูกพาหลานพาลูกพาเมียมาเที่ยวเนี่ยจะพาไปเพิ่นไปเที่ยวเนี่ยมันซ้ำเล็กน้อยปิดเทอมนํนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็เลยถือโอกาสนี้ มาเที่ยวนํต่างมาเที่ยวต่างมาหาอาจารย์เพิ่นครับแต่ว่าเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีได้พี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
น้องอาจารย์เว้าเนี่ยเว้าเนี่ยอาจารย์มีแต่ผมเว้าอยู่เฮามี
<laughs> เอา นะครับ อ่า บ่าวเพชรก็ขอบคุณนะครับบ่าวแดกที่ให้เกียรตินะครับ มาออกกับช่องของบ่าวเพชรเนาะนะครับเนาะ
ครับ
อ่า มาพบมาพ้อกันนะครับ แล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะพี่น้องอ่าคณะนี้ก็หลายหลายท่านที่ที่ยูทูบเบอร์เพิ่นเดี๋ยวสักมีสักมื้อหนึ่งเขาสิได้ไปร่วมตัวกันในไลฟ์เนาะมา
ครับครับครับใช่ ครับ จ้าจ้าจ้าครับผม
มาแดกนะครับ
เอาเนาะเลยเนาะ
ครับผม
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิพอสำนีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
หากิริยา พูดจาเฮาพูดกิริยาท่าทางสองคนเฮาบ่บ่เหมาะสม
ครับ ครับผม
พูดจาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
บางครั้งอาจสิเว้า เลยเถิดไปนิดหน่อยก็ขอโทษขออภัย
ครับ
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สำนีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ไปเฮาไปลาพี่น้องไปเถอะ
ไป ครับผม
เอาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ
เสียบครับ โอเคจ้ะ ยี่สิบหกนาทีมีคนเบิ่งปานนั้นบ่อาจารย์
บ่ฮอดดอก ว่าแต่ว่า เอฟ ซี เจ้ากับ เอฟ ซี ผมร่วมกันก็สินั่นอยู่ ก็สิให้เขาเจ้าเบิ่งอยู่ม่วนเดะ
ครับ
เบิ่งแล้วก็ม่วนไปหน้า
ครับ